ความตายของ shihao และการอยู่อย่างโดดเดี่ยวถึง ห้าแสน ปีครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องราวช่วงท้ายเรื่องของโลกอันสมบูรณ์แบบในตอนที่ shihao เนี่ยกำลังจะบรรลุเป็นระดับราชาอมตะ ซึ่งมันเป็นระดับที่เกือบสูงที่สุดในเรื่องแล้ว คือในตอนเนี้ย shihao มันจะเป็นครึ่งก้าวราชาอมตะ และในขณะที่กำลังจะบรรลุไประดับต่อไปเนี่ย shihao ได้โดนราชาอมตะสามคนเนี่ยรุมล้อมโจมตีครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถสู้ได้ คือในตอนแรกอ่ะ shihao กำลังนั่งบำเพ็ญเพียรเพื่อทะลุไประดับต่อไป แต่ไอราชาอมตะคนเนี้ยมันก็บุกมาเว้ยและทำการโจมตี shihao ซึ่งถ้าสู้กับแค่คนเดียวอ่ะ shihao อาจจะถ่วงเวลาได้แป๊บหนึ่งแต่ shihao ไม่มีทางสู้ได้ เพราะระดับมันต่างกัน ถึงจะบอกว่าครึ่งก้าว ราชาอมตะ แต่มันก็แค่ครึ่งก้าวไม่ใช่ ราชาอมตะโอเคไหม ทีเนี้ยคนเดียวยังพอว่าแต่แม่งโผล่มาอีกสองคนรวมเป็นสามคนดังนั้น สหายของ shihao รวมทั้งอาจารย์คนสุดท้ายของ shihao เนี่ยก็โผล่มาช่วยครับ ปรากฏว่าเนื่องจากว่าราชาอมตะมันเยอะเกินไปทำให้พวกเขาไม่สามารถต้านได้ แล้วก็จะมีสหายเก่าของอาจารย์คนสุดท้ายที่เป็นระดับราชาอมตะก็ออกมาช่วย shihao ด้วย แต่ว่าเนื่องจากว่า ไอ ถึงแม้ถึงแม้จะช่วยแบ่งเบาภาระของ shihao ไปกับการสู้กับสองราชาอมตะแล้วแต่ shihao เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสู้กับระดับราชาอมตะที่กำลังสู้ตัวต่อตัวได้ จริงๆจะบอกว่าสู้ก็ยังไงอยู่ shihao มันบำเพ็ญเพียรอยู่อะโอเคไหมไม่อยู่ในท่าต่อสู้อะ ดังนั้น shihao เนี่ยจึงไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ก็กลายเป็นว่า shihao เนี่ยโดนราชาอมตะสามคนรุมสังหาร ยังไม่พอครับ ยังมีราชันแห่งแดนปิดผนึกเอาเป็นว่าไอ้หมอนี่มาเป็นคนที่โหดเหมือนกันแล้วกัน แต่ไม่ถึงขั้นแบบเก่งเท่าไอ้ราชาอมตะอีกสามคน โดยกลายเป็นว่า shihao เนี่ยโดนสี่คนลุมครับ แต่หลักๆคือสามคนลุมนะ และแล้ว shihao ก็ไม่สามารถสู้ได้จนสิ้นชีพไปในที่สุด โดยที่ตัวของเขาเนี่ย ร่างกายแหลก แล้วก็ยังมีครับ วิญญาณดั้งเดิมก็แหลกสลายไป เป็นอันจบตำนานของราชันสวรรค์หวงนับตั้งแต่นั้นมา คือแบบตอนนั้นคืออ่านแล้วแบบเฮ้ย เศร้ามาก คือ shihao เนี่ยมันก่อตั้งราชสำนักอมตะ ก็คือเหมือน สำนักที่ใหญ่ที่สุดของเก้าสวรรค์สี่พิภพโดยที่ shihao เป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปถึง ห้าแสน ปี ทุกคนกลับลืมตำนานของราชันสวรรค์หวงไปเรียบร้อยแล้วครับ และในตอนนี้ทุกคนคิดว่า shihao ตายไปเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆยังไม่ตาย คือ shihao มันบั๊กไง วิญญาณดั้งเดิมเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนทำให้เขาสามารถรอดชีวิตมาได้ นอกจากนั้น คือ shihao ไม่ตายก็จริงแต่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ห้าแสน ปี โดยไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ตลอด ห้าแสน ปีนี้วิญญาณดั้งเดิมของเขาก็ฝึกฝนอยู่ตลอด ตัวสือฮ่าวยังได้รับการช่วยเหลือจาก ราชาพื้นที่ฝังศพ เอาเป็นว่ามันเป็นอีกหนึ่งดินแดนที่มันจะโผล่มากลางๆเรื่องเลยครับ เอ่อ เกิน สามพัน แคว้นไปโคตรนานเลยนะ โดยที่ ได้รับการช่วยเหลือจากหลายคนใช่ปะ ร่างกายของสือฮ่าวก็ฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิม แต่ว่าเขาไม่มีความทรงจำ เพราะว่าความทรงจำเนี่ยมันอยู่ในวิญญาณดั้งเดิม ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างจะได้รวมกันอีกครั้งหนึ่ง และมันจะทำให้สือฮ่าวเนี่ยกลายเป็นระดับราชันอมตะที่แข็งแกร่งแทบจะที่สุดในเรื่องนะครับ ในตอนนั้นนะ โดยที่ ถ้าในอนิเมะจะมาเหตุการณ์อย่างเงี้ยเบสคิดว่า น่าจะอีกสี่ปีครับ สี่ปี หรือไม่ก็สี่ปีครึ่ง เพราะอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ท้ายๆเรื่องแล้ว ใกล้จบอีกนิดนึงจบแล้วครับ เอาละครับ ก็ในเรื่องประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าอยากดูคอนเทนต์ย้อนหลังหรืออื่นๆก็ตามนี้นะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์เนี้ยไปฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เพิ่มลงในรายการโปรดเยอะๆนะ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะครับ คิดเห็นกันยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้ มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ